ตั้งแต่อริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดทุกธรรมทุกหมวดธรรมพระองค์ทรงสอนให้แก้ไขที่ตัวเราเอง ไม่ได้สอนให้แก้ไขที่ใครเลยเราเองเท่านั้นที่สามารถที่จะแก้ไขตัวเราเองให้เปลี่ยนแปลงไปตามหลักเหตุผลและหลักสัจจะความจริงได้ เราเท่านั้น อย่างวลีกรรมว่าวาทกรรมที่เขาพูดกันอยู่ในสังคมว่าจบที่เรามันเบาที่สุดแล้วมันไม่มีอะไรเบาไปกว่าการกลับมาแก้ไข ที่ตัวเอง ไม่มี อย่างเมื่อเช้าเนี่ยอาจารย์เห็นอีข่าวเหยื่ออะไรเนี่ย ไอเพจเนี่ย มันพูดทิ้งท้ายไว้ว่า สุดท้ายแล้วมึงก็หาข้ออ้างในการที่จะไม่ไปบวชคือเมื่อวานอาจารย์ประกาศไงมึงขวางกูบวชมากๆระวังนะเดี๋ยวกูไม่ไปบวชขึ้นมาพวกมึงจะวุ่นวายนะพวกมึงว้าวุ่นนะ อีพวกหมอดูร่างทรงเนี่ยพยายามขวางอาจารย์มากว่าอย่าไปบวชนะมึงทำเลวทำชั่วแบบนี้มามึงเป็นอดีตมึงเป็นแบบนั้นแบบนี้มามึงบวชไม่ได้ไม่ควรแก่การบวชอาจารย์ก็เลยขู่ไปไงเดี๋ยวกูบ้าจี้ตามพวกมึงขึ้นมากูไม่ไปบวชพวกมึงชิบหายไปป่วงหนักนะ ถ้ากูไปบวชตอนนี้กูหายไป5 ปีนะอย่างน้อยพวกมึงจะเงียบหูจากการโดนกูด่าไป5 ปีเลยนะแต่ถ้ามึงจะให้กูอยู่ต่อเนี่ยยาวๆเลยนะกูบอกก่อนนะ แล้วมันก็เอาตรงเนี้ยไปตัด แล้วมันก็บอกว่าอาจารย์เนี่ยจะผิดสัจจะวาจาของตัวเองด้วยการไม่บวช แต่หลังจากอาจารย์ไลฟ์สดเสร็จนักข่าวมาสัมภาษณ์อาจารย์ ฝากถึงรายการทุบโต๊ะข่าว คุณพุทธอภิวรรณใครไปฝากบอกให้กูหน่อยนะ แต่คุณพุทธน่ารักเขาวันนั้นใครไปเจอคุณพุทธอิสระมาแล้วเขาบอกว่า เขาฝากมาบอกอาจารย์ว่าอาจารย์ผมเป็นกำลังใจให้อาจารย์นะครับผมเป็นหนึ่งใน FC ของอาจารย์คุณจิตดีก็เหมือนกันเคยได้มีโอกาสคุยกันแล้วแต่คุณพุทธะยังไม่เคยมีโอกาสคุยคุณจิตดีเนี่ยโทรมาคุยกับอาจารย์อยู่เพราะเคยเข้ารายการด้วยกันแต่อาจารย์โฟนอินเข้าไปนะไม่ได้เข้าไปในรายการเขาโทรไปคุย คุณพุทธอิสระเนี่ยเมื่อวานเนี่ยพูดในข่าวช่อง8ตอนนั้นคือพอดีอาจารย์เนี่ยกลับบ้านถึง3 ทุ่มสัมภาษณ์กว่า3 ทุ่มครึ่งกว่าจะได้ทำอะไรเสร็จก็มีโอกาสได้ดูทีวีเพราะเขาแพ็คปฏิทินกันเมื่อวาน คุณพุทธอภิวรรณพูดว่าอาจารย์เนี่ยจะบวชตอนต้นปีแต่เลื่อนไปบวชสิ้นปีความเป็นจริงไม่ใช่นะอาจารย์ประกาศมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าอาจารย์จะบวชช่วงตุลาพฤศจิกาประกาศมาตลอดไม่เคยเลื่อนไม่มีกำหนดในการเลื่อนบวชบวชกำหนดชัดเจนว่าตุลาหรือพฤศจิกา2 เดือนนี้เท่านั้น ไม่มีเดือนอื่นเพราะนั้นที่บอกว่าตอนแรกว่าจะบวชต้นเดือนแต่เลื่อนขยายเวลาไปเพราะมีปัญหาเรื่องคดีความก็เลยเลื่อนไปตุลาพฤศจิกาอันนี้ข่าวผิดขอแก้ข่าวนิดนึงนะคุณพุทธะ อาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนแต่ความเป็นจริงอาจจะกำหนดชัดเจนแล้วแล้วก็ยังยืนยันคำเดิมว่าจะไปบวช พระอาจารย์สมทบเนี่ยเคยท่านเป็นพระอาจารย์อยู่นะท่านเคยเตือนอาจารย์ในงานที่อาจารย์จะปฏิบัติธรรมท่านเตือนว่า เพราะเราเนี่ยประกาศว่าเราจะบวชอ่ะแล้วมันแบบประกาศแบบมันยิ่งกว้างเท่าไหร่อ่ะมันยิ่งแบบมารมันยิ่งขวางมากเท่านั้นแล้วเราประกาศทั้งประเทศอ่ะ มารมันก็ทั้งประเทศทีเนี้ยมันก็ขวางเราแบบจริงจังมากอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นวิบากที่ต้องรับจากการประกาศนี้ออกไปว่ายิ่งประกาศดังเท่าไหร่ศัตรูหมู่อาฆาตก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น แต่เราประกาศไปแล้วจะให้ทำยังไงมันก็ต้องรับผลจากการกระทำไปในตามเหตุตามปัจจัยก็ต้องเป็นไปในเวนั้นต้องเป็นไปในตามนั้นแต่อย่างที่บอกว่าหนี้สินอาจารย์เคลียร์ทุกอย่างเนี่ยจบหมดแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้รอปลดอย่างเดียวแล้วมันปลดก่อนกำหนดด้วยเพราะว่าเราทำเรื่องไปอยู่ก็ต้องรอบัญชีกับเจ้าหนี้เนี่ยมาทำเรื่องติดต่ออะไรกลับเข้ามาแล้วก็รับชำระหนี้ไปแล้วก็แยกย้ายอาจารย์ก็จะกลับมาปกติเหมือนเดิม สิ่งที่หลายคนพยายามตั้งคำถาม ในสังคมว่า อาจารย์เนี่ยเป็นคนที่ล้มละลาย บกพร่องในการใช้ชีวิตในการบริหารจัดการการเงินของตน มีหน้าอะไรสอนธรรมะ มีหน้าอะไรมาสอนวิธีการเป็นหนี้ วิธีการแก้ไขหนี้มีหน้าอะไรมาสอน มีหน้าอย่างกูนี่แหละมาสอน หน้าอย่างนี้นี่แหละสมควรแก่การสอน อาจารย์ถามว่าใครในโลกนี้บ้างไม่เคยเป็นหนี้ แทบจะไม่มีถูกปะมันเป็นหนี้ด้วยกันทั้งนั้น แล้วก็มีคนแย้งอาจารย์ต่อไปว่าใช่เขาเป็นหนี้แต่เขาไม่ได้เป็นหนี้แบบอาจารย์ไงอาจจะเขาไม่ได้เป็นถึงขั้นล้นพ้นตัวเป็นล้มละลายใช่ถูกต้อง นั่นแหละยิ่งเป็นตัวชี้วัดชัดเจนว่าอาจารย์เป็นผู้ล้มเหลวอย่างยิ่งในการใช้ชีวิต อาจารย์จึงสามารถบอกสอนได้ว่ามึงอย่าไปล้มเหลวแบบนี้นะเพราะมันนำมาซึ่งความทุกข์อย่างยิ่งกูเผชิญมาแล้ว นี่คือสิ่งที่อาจารย์พยายามจะสื่อสาร พยายามจะบอกและในปัจจุบันอาจารย์เคยล้มเหลวจุดถึงจุดสูงสุด ถึงจุดตกต่ำสุดด้วยการล้มละลายแล้ววันนี้อาจารย์กลับขึ้นมาสู่จุดสูงสุดจากการพ้นการล้มละลาย แล้วกลับมาตั้งหลักตั้งฐานด้วยการไม่เป็นหนี้เลยแม้แต่บาทเดียวศูนย์บริสุทธิ์บริบูรณ์ไม่มีหนี้เหลือเลยแม้แต่บาทเดียว แล้วก็สร้างเหตุปัจจัยในการสอนธรรมะด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม ประสบความสำเร็จยืนเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศได้ในปัจจุบัน นี่ไงมันเป็นตัวการันตีว่าคนเคยล้มเหลวแล้วกลับมาประสบความสำเร็จได้นี่แหละจึงเป็นตัวการันตีชัดเจนได้ว่าอาจารย์มีหน้าในการสอนอย่าง 100% เพราะอาศัยบทเรียนและประสบการณ์จากชีวิตจริงในการสอน อาจารย์ถามว่าคนจะประสบความสำเร็จได้ต้องเคยล้มเหลวมาก่อนไหม ต้องเริ่มจากศูนย์มาก่อนไหมต้องเริ่มทั้งนั้นมีใครไหมประสบความสำเร็จลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัยไม่มีคนทุกคนมันต้องเคยล้มเหลวมาก่อน นักธุรกิจทุกคนที่ประสบความสำเร็จเขาเคยยากจนข้นแค้นเคยล้มเคยเหลวเคยเป็นหนี้เคยลำบากลำบนนักธุรกิจหลายคนเคยล้มละลาย แต่เขาก็กลับมาตั้งตัวตั้งหลักตั้งฐานจนประสบความสำเร็จรวยเป็นร้อยล้านพันล้านมีตั้งมากมายเขาจึงนำบทเรียนเหล่านั้นมาสั่งสอนต่อผู้คน เพื่อให้เข้าใจและยอมรับตามความเป็นจริงว่าไอ้วิธีการเดินแบบนี้ไอ้วิธีการใช้ชีวิตแบบนี้ไอ้วิธีการใช้เงินแบบนี้มันจะเดินไปสู่ความล้มเหลวในการบริหารจัดการการเงินนะ ใครจะมีประสบการณ์ดีกว่าอาจารย์ ที่อาจารย์เคยมีบ้านเคยมีรถแล้วโดนยึดบ้าน เคยนั่งร้องไห้น้ำตาไหลว่าตัวเองจะต้องสูญเสียบ้านทรัพย์สมบัติพัสถานที่ตัวเองอุตส่าห์ไปเอามา แล้วเหตุปัจจัยมันเกิดจากอะไรเกิดจากความอยากได้อยากมีอยากเป็นเกินกว่าความพอดีของตัวเอง พวกเราเป็นไหมเป็น หลายคนบอกว่าคนดีๆที่ไหนเขาจะปล่อยให้ชีวิตล้มละลายไม่ใช่จ้ะเพราะมึงน่ะมันไม่เก่ง เราจำไว้นะคนล้มละลายคือคนเก่งนะ เรารู้ไหมว่าคนล้มละลายได้ต้องมีหนี้สินบุคคลธรรมดาอย่างน้อย1 ล้านบาท บางคนเกินเห็นไหม แต่อาจารย์ถามว่าการที่จะเป็นหนี้ถึงขั้นเดินไปสู่ความล้มละลายได้นั่นหมายความว่าเขาต้องประสบความสำเร็จมันจุดหนึ่ง แต่เขาไม่สามารถบริหารความสำเร็จของตัวเองได้เขาจึงกลับไปล้มเหลว เงินมันเลยพลุงพลังมากมายมหาศาลแต่การตั้งคำถามคือการที่เขาเนี่ย ไปถึงจุดนั้นได้แสดงว่าเขาก็ต้องมีเงินพอสมควรการจะกู้เงินได้เป็นล้านน่ะ มันไม่ใช่ว่าเงินเดือนแค่หมื่นสองหมื่นนะ อาจารย์กู้ซื้อบ้านราคาหลังละ3 ล้านกว่าบาท ใช้ตัวเองคนเดียวชื่อคนเดียวในการกู้ ต้องมีเงินเดือนเท่าไหร่อ่ะอย่างน้อยมันต้องมีไม่ต่ำกว่า 5-6 หมื่นนะ เราคิดว่าคนแบบนี้เป็นคนที่ไม่มีความสามารถในการใช้ชีวิตเหรอ ความสามารถในการใช้ชีวิตมันมีแต่มันผิดพลาดจากความอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่รู้จักประมาณ นี่ต่างหากคือพอยต์หรือประเด็นสำคัญ ดังนั้นอาจารย์จึงบอกสอนทุกคนว่าเฮ้ยการเป็นหนี้มันเป็นทุกข์ในโลกนะอย่าไปเป็นหนี้สินพลุงพลังแบบนี้อย่ามีรายจ่ายท่วมรายรับนะเพราะถ้ามีรายจ่ายท่วมรายรับเมื่อไหร่วันนั้นมึงจะมีความทุกข์นะ ถ้าบริหารจัดการการเงินไม่ได้อยากได้อยากมีอยากเป็นเอาบัตรเครดิตไปรูด ไม่รู้จักบริหารจัดการไม่รู้จักพอประมาณในความอยากของตน ไม่รู้จักมองเห็นโทษภัยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นแหละวันนั้นมันจะนำมาซึ่งความทุกข์ในชีวิตนะ เพราะอาจารย์ผ่านสิ่งเหล่านั้นมาแล้ว อาจารย์เจอความทุกข์อย่างแสนสาหัสในวันนั้นมาแล้ว จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่อาจารย์หยิบฉวยเอาโอกาสนี้แหละมาสอนแก่ทุกคน พระพุทธเจ้ากว่าจะออกมาสอนธรรมะนี้ได้พระองค์ทรงทุกข์ทรมานแสนสาหัสหนักหนาสาหัสในการบำเพ็ญทุกขกิริยากี่ปี6 ปีเต็ม พระองค์ทรงทำความเพียรผิดหรือถูก ความเพียรผิดจึงบรรลุธรรมไม่ได้ เมื่อวันหนึ่งพระองค์แก้วิธีการใหม่ด้วยการกลับมากินอาหารแล้วทำความเพียรภาวนาอย่างถูกต้อง บรรลุธรรมได้ไหมบรรลุธรรมได้ ก่อนเห็นถูกมันต้องเคยเห็นผิดมาก่อนสิก่อนจะประสบความสำเร็จมันต้องชิบหายมาก่อนสิถูกต้องเปล่า ใครจู่ๆไปขายแล้วประสบความสำเร็จในชีวิตโดยที่ไม่เคยเจอภาวะปัญหาในชีวิตแล้วไม่ต้องแก้ไขปัญหาในชีวิตเลยมีไหมไม่มีในโลกนี้ทุกคนมันต้องเดินสู่ความล้มเหลวเพื่อที่จะได้เอาความล้มเหลวนั้นมาเกิดความสำรวมระวังจะได้ไม่ย้อนกลับไปทำความล้มเหลวนั้นอีกเชื่อไหมถ้าวันนั้นอาจารย์ไม่ล้มละลายอาจารย์จะไม่หยุดสร้างหนี้เลยแล้วอาจารย์จะยังคงมีความทุกข์จากบัตรเครดิตต่อไปเรื่อยๆจะมีความทุกข์ร้อนเดือดร้อนใจทุกวันเมื่อบัตรเครดิตใบแจ้งหนี้ต่างๆนานามันมาเยือนหน้าบ้านอาจารย์ทุกวันอาจารย์จะทุกข์ร้อนจะเหนื่อยยากลำบากต่อการหาเงินหาทองมาขวนขวายในการใช้หนี้ แล้วอาจารย์จะหาหนี้ต่อไปเพื่อมาปิดหนี้เอาหนี้ตรงนั้นมาโปะตรงนี้เอาหนี้ตรงนี้มาโปะตรงนั้นแล้วเราก็อยากได้อยากมีอยากเป็นด้วยการบัตรเครดิตมีเท่านี้เหลือวงเงินนิดหน่อยเอาไปรูดมาเพิ่มแล้วก็ต้องเป็นหนี้แบบนี้ต่อไปเพราะคดีล้มละลายนี่แหละมันจึงหยุดพฤติกรรมตัวนี้อาจารย์ได้ มันจึงทำให้อาจารย์กลับมาสำรวจระวังว่าถ้ากูไม่มีเงินสดกูไม่ซื้อ เหตุการณ์ของการล้มละลายตลอดระยะเวลา2 ปีกว่าที่อาจารย์เผชิญกับมันมา เพราะมันใกล้จะปลดแล้ว2 ปีกว่า อาจารย์เผชิญกับมันมาด้วยความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจแต่ใน2 ปีที่ผ่านมาจะไม่ได้ทรมานกับมันแล้วเพราะเราเข้าสู่โหมดของการปฏิบัติธรรมแล้วเราจึงวางใจเป็นกลางมีเมื่อไหร่เราจะเอาไปคืนแก่เขา เราไม่เคยตั้งเจตนาในการไม่คืนไม่เคยตั้งเจตนาในการที่จะหนีหนี้เราตั้งเจตนาอย่างเดียวว่าเราต้องใช้หนี้ เจตนานั้นในช่วงแรกอาจารย์ไม่มีปัญญาในการหาเงินใช้หนี้เลยหาเงินไม่ได้เจตนาแรกอาจารย์ตั้งใจว่าต้องหาต้องหาก็หาไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งเราตั้งเจตนาไว้แล้วเจตนานั้นก็สำเร็จได้ด้วยการที่เราปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติตาม5ข้อที่พระพุทธเจ้าสอนเหตุสมความปรารถนาเหตุสมความปรารถนา5ข้ออาจารย์จึงเป็นสักขีพยานแก่พวกเราได้ว่าเหตุสมความปรารถนาที่พระพุทธเจ้าตรัสนี้ใครนึกคิดตริตรึกถึงสิ่งใดคนนั้นจะได้รับผลตัวนั้น อาจารย์นึกอยู่ตลอดเวลาว่ากูต้องใช้หนี้ เพราะว่าเราต้องไปบวช การไม่ได้บวชของอาจารย์เพราะอาจารย์เป็นหนี้ไม่ใช่เพราะอาจารย์เป็นหนี้เพราะล้มละลายแต่อาจารย์เป็นหนี้เพราะมันเป็นตัวหนี้เป็นตัวเงินแม้อาจารย์ปลดถูกต้องตามกฎหมายว่าเราปลดจากคดีล้มละลายแล้วเราคลีแล้วแต่เรายังเป็นหนี้เขาอยู่ดีเราแค่อาศัยช่องทางกฎหมายให้ตัวเองรอดแต่เรายังเป็นหนี้เมื่อเราไปบวช แล้วเขาถามอนะโนซิเป็นหนี้ไหม เราจะตอบไม่เป็นหนี้ได้เหรอแม้คดีมันจะจบไปแล้วคดีความไม่เหลือแล้วแต่เรายังเป็นหนี้ในธนาคารอยู่ เราไม่ได้ใช้คืนเขาเราตอบไม่ได้สุดท้ายเราจึงตั้งเจตนาว่าเราต้องคืนให้เขาหมดทุกบาททุกสตางค์ แล้วการคืนเงินของอาจารย์ไม่มีการต่อรองธนาคารแม้แต่คำเดียว เขาเรียกเท่าไหร่จ่ายให้เขาเท่านั้นเพราะเขาเสียเวลากับเรามาหลายปี เราควรแก่การคืนเขานี่คือสิ่งที่อาจารย์ปรารภกับลูกศิษย์ในวันที่อาจารย์คุยกันก่อนหน้าที่อาจารย์จะเอาเงินไปคืนงวดแรกอาจารย์คุยกับลูกศิษย์ลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยที่เป็นทนายบอกอาจารย์มาสามารถต่อรองได้นะเรา